โอ้ท่าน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 ครับท่าน ท่านประดู่ครับท่านประดู่เมื่อไหร่ท่านประดู่จะออกครับอืมโอ้โหอยู่อีกนานปะเนี่ยฮะท่านประดู่อยู่นานนานประเทศไทยยิ่งเจริญเจริญเจริญจริงๆเลยโอ้โหไม่ละอายใจตัวเองบ้างหรือไง ก็ฝากด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมถึงท่านนะครับผมก็ เราไม่เอ่ยชื่ออะไรมากครับเราเรียกท่านประดู่แล้วกันนะครับผมก็ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะอย่ามาใส่ร้ายผมนะอืม
Ulti มันมาจากไหน Feel the sun Feel the sun ยิงที่ครึ่ง map เขาเรียก skill Feel the sun Feel the sun พอเลือดกูเหลือนิดเดียว Feel the sun Feel the sun มันมา
โอเคครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบลอีกครับผมอ๋ออยู่กับผมอีกแล้วเอออยู่กับเว็บร้อยอีกแล้วอะไรเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งต่อถนนหรือเปล่าสองคลิปหรือเปล่า <laughs> ก็สองคลิปนะครับนี่เป็น อี พี ที่สองแล้วกันนะครับผมแต่ว่าเราก็จะไปดูข้างหน้าว่าเราจะเจออะไรบ้างครับไม่ได้แอคอาร์ตอะไรอยู่แล้วนะครับผมก็ตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นเขาพายดำครับเหมือนถนนเขากำลังทำด้วยโอ้โหแบบพื้นดำแม่งเลย นะครับผมอ๋อโอ้มันก็ไม่ไม่ค่อยมีคนน่าจะมีรถพวกรถตู้อะไรขับอยู่นะครับแต่ว่าเรามาดูที่ร้านนี้มีคนป่ะ มันก็มีคนนั่งอยู่นะครับไม่ใช่ว่ามันไม่มีเลยนะครับ มีคนนั่งอยู่แต่บางทีโต๊ะก็ว่างเกินโอ้ท่าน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 ครับท่าน ท่านประดู่ครับท่านประดู่เมื่อไหร่ท่านประดู่จะออกครับอืมโอ้โหอยู่อีกนานปะเนี่ยฮะท่านประดู่อยู่นานนานประเทศไทยยิ่งเจริญเจริญเจริญจริงๆเลยโอ้โหไม่ละอายใจตัวเองบ้างหรือไง ก็ฝากด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมถึงท่านนะครับผมก็ เราไม่เอ่ยชื่ออะไรมากครับเราเรียกท่านประดู่แล้วกันนะครับผมก็ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะอย่ามาใส่ร้ายผมนะอืมก็ฝากถึงท่านประดู่ด้วยแล้วกันนะครับผมก็อยู่นานแล้วมันก็คิดได้แล้วคิดเยอะๆนะครับผมเราอายุก็เยอะแล้วโตแล้วนะครับผมก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วเวลาจะทำอะไรก็นึกถึงส่วนรวมไม่เยอะๆนะครับคิดสิ่งใดก็ทำไม่ได้นะครับอย่างที่ปากพูดนะครับผมไม่ใช่แบบพูดลมๆแรงๆถ้าพูดลมๆแรงๆใครก็พูดได้นะครับผมผมยังพูดได้นะพูดลมๆแรงๆอ่ะอืมใครก็ทำได้คำพูดแบบเนี้ย แต่การกระทำต่างหากครับที่จะทำให้คนแม่งเห็นว่าคุณน่ะทำได้อย่างที่คุณพูดคุณสามารถดูแลคนทั้งโลกได้ทั้งประเทศได้ก็ฝากไว้ให้คิดแล้วกันนะครับผม ถ้าท่านฟังหรือท่านเอาไปดูหรือว่าแบบใครส่งให้ท่านดูก็ฝากด้วยนะครับผมก็จากห่วงใยนะครับผมจากครอบครัวเบลกึแล้วกันนะครับ <laughs> น้ำมันจะหมดอีกแล้วโอ้โหน้ำมันมันกินจังวะมันจะถึงบ้านไหมเนี่ยเออดูดิตั้งแต่ท่านเข้ามาทำงานเนี่ยโอ้โหเศรษฐกิจดีดีดีมากๆผมพูดตรงๆโคตรดีเลยถนนไม่มีรถเลยสักคันเดียวโอ้โหเป็นอะไรที่ดีมากอืมคนไม่มีแบบมาจอดถ่ายรูปมาเที่ยวไม่กล้าออกอะไรเงี้ย จริงๆมันก็มีส่วนจากโควิดนั่นแหละโรคมันระบาดนะทำยังไงได้อืม ก็ได้แต่ห่วงคนทั้งประเทศนะครับการที่เรามาทำคลิปก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงจริงๆเพราะว่ามันไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆเลยไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไหนก็ตามแต่มันไม่มีใครอยากจะเป็นมันไม่มีใครอยากจะเกิดขึ้นนะครับผมก็ อย่าซ้ำเติมครับถ้ารู้จักใครที่เป็นก็ถ้าสมมติเราไปอยู่ใกล้เขาแล้วเราไปติดจากเขาก็อย่าไปโทษเขานะครับจำไว้นะครับผมจำไว้ให้ดีเพราะลองนึกว่าในวันที่คุณไม่เป็นอ่ะคุณก็อยู่กับเขาคุยกับเขาพูดกับเขาอย่างมีความสุขแต่พอคุณเป็นอะไรขึ้นมาเป็นเพราะเขาเนี่ยคุณอย่าไปโทษเขาคุณต้องโทษตัวเองที่คุณไม่ดูแลตัวเองให้ดีพอ เราอย่าไปซ้ำเติมคนที่เป็นนะครับผมให้เป็นห่วงเขาให้มากที่สุด ให้กำลังใจเขาให้มากที่สุดคนพวกนี้ต้องการกำลังใจครับ จำผมไว้ โลกนี้จะหายไปได้ก็ต่อเมื่อคนไทยรักกันจริงๆเป็นห่วงกันอย่าซ้ำเติมกัน บางคนมันกดดันครับกดดันจากความรู้สึกอะคำพูดหลายๆคำพูดหลายๆด้านมาโถมใส่เงี้ย มันมันกลายเป็นเป็นความรู้สึกที่ไปตอบย้ำหัวใจตัวเองบีบให้มันรู้สึกแบบแย่มากขึ้นน่ะเออ นะครับจริงๆเลย เดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้ก็ได้เนี่ยมันจะมีเนินขึ้นอ่ะน่าจะจอดแล้วก็ถ่ายให้ขึ้นไปข้างบนอ่ะน่าจะสวยมากผมว่านะ นี่อันนี้อันนี้โค้งเนี่ยมามามาจอดตรงนี้แหละ อ่ะดิจอดนิดหนึ่งไม่เป็นไรหรอก
One hour later.
ผมไม่ได้กดถ่ายแล้วเนี่ยไปกดปิดตอนไหนไม่รู้นะครับผมเว้นกรรมถ่ายรูปเมื่อกี้ไปขึ้นไปรถไม่ค่อยมีนะครับโล่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียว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 อ้าว อ้าวอะไรเนี่ยถ้าอ้าวท้องท้องหยองท้องหยองอะไรไม่รู้ ท้องหยิบยอยักษ์อ่ะ จริงกูโง่ภาษาไทยเลยมือนี่เฮียป้าเถอะวะ รถไม่ค่อยมีเลยครับโล่งปกติเรามารอบที่แล้วโควิดรอบแรกอ่ะยังมีรถอยู่แบบไปมาไปมาสัญจรนะผมเอ้ยสวัสดีครับเอารถผมไปขี่นะเมื่อคืนนะนะ นานแล้วนะ โอ้โหทางลำบากมาก ขึ้นทีไม่เหนื่อยอ่ะ ขึ้นแค่สองอ่ะไม่ค่อยรอดอ่ะน้ำหนัก <laughs> โอ้แต่กูแม่งท่อว่ะมันเป็นมันท่อมันมันอั้นนะครับผมความรู้สึกผมอ่ะก็คือมันแต่มันก็โอเคเพราะรถมันก็ไม่ได้ทำอะไรโอ้โหตรงนี้จริงๆรถต้องจอดเต็มแล้วนะครับแบบคนมาถ่ายรูปเงี้ย ลากเกหนึ่งอ่ะขึ้นเขาลากเกหนึ่งอ่ะคิดกันเอาเองอ่ะ ก็ขนาดไหนอ่ะความรู้สึกอ่ะ โอ้น้ำมันแบบ มันมันน่าจะเทลงไป ปลายถังอ่ะเพราะเราขึ้นเขาอ่ะ มันคงไม่เข็มแดงหรอกนะถ้าเข็มแดงผมไม่น่าจะถึงนะผมว่านะ หรือเราจะพอแค่นี้ <laughs> มันเสียวเว้ยน้ำมันหมดเว้ยมันเขาลำบากคนอื่นมาช่วย โอ้ห้าสิบบาทตรงนี้กูขี่หน่อยเถอะ สายห้าสิบนะครับ เพราะผมกะระยะทางเอาว่าเรามาแค่นี้ โอ้โหเฮียไม่มีให้กูด้วย มันไม่มีเบรกหลังด้วยประเด็นอะมีแต่เบรกหน้าเว้ยโอ้คือเงียบมากโอ้เศรษฐกิจดีมาก ไอ้เหี้ย ดีจริงๆดีเหี้ยเลย ไม่อยากจะพูดหมดคำจะพูดหมดคำจะพูดจริงๆว่ะ เขาปิดนะครับผมห้ามนักท่องเที่ยวไม่อนุญาตสัญจรนะครับ พังไว้ ตอนนี้มีที่ให้เราถ่ายรูปสวยๆเลย ผมว่ากลับดีกว่า วังเวงเชียว โอ้ เงียบมากนะครับผมแบบใจหดหู่เลยอ่ะปกติเราต้องเห็นนักท่องแบบคนมาเที่ยวเยอะ แล้วแบบโอ้โหแบบโควิดทำร้ายจริงๆนะครับ ก็เป็นห่วงนะครับผมก็เป็นห่วงจริง แบบรู้สึกแบบใจหดหู่เลยอ่ะแบบอารมณ์แบบว่า มันไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับประเทศไทยของเรา หรือประเทศไหนๆก็ตามแต่ละมันโลกนี้มันแรงจริงมันร้ายกาจมาก ตรงนี้น่าจะพอดีผมว่านะ เดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้เสร็จก็เดินทางกลับไปเลยครับมีอะไรเยอะ ถ่ายรูป ชุบโอเคมันก็ไม่มีอะไรเยอะผมถ่ายไปหลายรูปแล้วเมื่อกี้ก็ผมไม่ได้กดถ่าย คลิปนี้ก็ฝากถึงประเทศไทยด้วยนะครับผม เป็นห่วงครับดูแลตัวเองกันดีๆดูแลตัวเองกันเยอะๆรักษาสุขภาพกันด้วยครับสำหรับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมดูแลตัวเองรักษาสุขภาพกันด้วย เป็นห่วงจริงครับดูสถานการณ์ดิรถแบบเงียบมากนะครับผมแบบเงียบมากๆเลยจริงๆเลยนี่คือแบบโอ้โหแบบไม่ออกไปไหนเลยแล้วอยู่ดีมาออกแล้วมาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยเหมือนแบบประเทศไทยจะล้างแล้วอ่ะ <laughs> เอออยู่แล้วไม่เกิดประโยชน์ไหลไปแล้วกันนะครับ เบรกไม่บีด้วยโอ้โหมีแต่เบรกหลัง เวน โอ้ดูดิทะเลสวยสดใส แต่ไร้ผู้คน แต่มีคนออกเรือนะครับเต็มเลยเรือหลายลำมากดูดิ เต็มเลยนะครับเรือจะมองเห็นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ เอาลองเทสรถน้องนี่ขึ้นเขาดูวิ่งเกียร์สองขึ้นเหมือนจะไม่รอดนะสำหรับผมนะ มันเป็นรถใช้งานครับใช้งานจริงๆเลยขับในเมืองนี่สบายครับไม่มีปัญหาอะไรแน่นอน เดี๋ยวผมออกตัวโชว์ไปหนึ่งที <laughs> โอ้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 เดี๋ยวมันจะพัง ถือว่าไม่มีอะไรมากพี่นี้ นี่ผมขึ้นแค่สองนะ ผมเติมตั้งแต่หัวเนินละดูเอา โอ้โหจะรอดไปเนี่ย เออ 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 อยู่น้ำอ่ะเดี๋ยวไปซื้อน้ำกินสักแก้วดีกว่านะครับ โอ้ไม่ขึ้นให้กูด้วย โอ้โหเกียร์สอง <laughs> ผมละท่อว่ะ หน้าทะเลก็ยังมีคนอะไรเดินสัญจรอยู่นะครับผมมีคนสัญจรไปมานะครับ ก็คลิปนี้ฝากด้วยนะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับ ฝากถึงจากครอบครัวอีกือแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นห่วงครับเป็นห่วงจริง เป็นห่วงมากๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับดูแลสุขภาพมันด้วย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมมาถ่ายรูปให้น้องนนนี่มาแล้วกันนะครับผมแล้วก็ฝากถึง คนไทยทั้งประเทศเป็นห่วงดูแลสุขภาพมันด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งกำลังใจและจากครอบครัวของอีกือของเรานะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ทุกคนต้องการกำลังใจผมรู้ครับกำลังใจคือสิ่งสำคัญครับในยามที่เราแบบรู้สึกแย่ คนที่คอยอยู่ข้างเราเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกที่แบบว่า อยู่ข้างเราแล้วเป็นกำลังใจให้เรายังไงมันก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเชื่อผมอย่าไปคิดมากครับคนที่เป็นก็สู้ๆครับ เชื่อผมคนที่เป็นก็สู้ๆแล้วกัน เรื่องแบบนี้ผมเข้าใจครับไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับผม ไม่มีใครอยากให้เกิดจริงๆ สำหรับเรื่องพวกนี้ทั้งโลกเนี่ยแหละไม่มีใครอยากจะเป็นไม่มีใครอยากจะล้มตายไม่มีใครอยากจะให้มันเกิดขึ้น นะครับก็ฝากด้วยนะครับผมดูแลตัวเองดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัวกือด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจด้วยเจอกันคลิปหน้า part หน้าผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีสวีดัสสวัสดี นะครับผม ไปละ